หน้าโทรมหมองคล้ำจุดด่างดำสิวก็มา หานี่มันสบู่โยโล่ by ดร.มนตรีนี่นา วันนี้นะคะซินจะมารีวิวสบู่โยโล่ by ดร.มนตรีค่ะ แอปเปิลไซเดอร์และขมิ้นบวกวิตามินอ e, ีใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวเลย ซึ่งเจ้าตัวแอปเปิลไซเดอร์เนี่ย เป็นกรดตามธรรมชาติที่อุดมด้วย AHA ค่ะ เขาก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสเนียนนุ่มลดสิวแล้วก็ลดจุดด่างดำค่ะ ส่วนขมิ้นนะคะ ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยนุ่มนวลผ่องใสรักษาสิวนะคะ หรือว่าพวกรอยแผลเป็นจากสิวนะ แล้วก็ลดจุดด่างดำด้วยนะจ๊ะ แล้วก็วิตามินอ e นะคะ ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื่นช่วยผลัดเซลล์ผิวนะ ลดการเกิดริ้วรอย แล้วก็ลดการอักเสบของสิวด้วยค่ะ นี่นะคะทุกคนฟองฟองของเขาเนี่ยมีความนุ่มละมุนมาก แล้วกลิ่นก็หอมสดชื่นสบายผิวมากๆเลย สามารถฟอกได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวเลยนะคะ ล้างออกแล้วเนี่ยรู้สึกว่าผิวสะอาดแต่ไม่แห้งตึงไม่เอียดผิวเลยค่ะ กลิ่นเนี่ยหอมติดผิวนุ่มเนียนมากเลยค่ะ ใช้ไปพักหนึ่งนะคะซินดี้รู้สึกว่าสิวที่หลังเนี่ยแล้วสิวผดที่หน้าก็แอบลดลงไปด้วยนะ ผิวมีความเนียนนุ่มรูขุมขนกระชับขึ้นแล้วก็กระจ่างใสขึ้นค่ะ สรุปนะคะทุกคนคือซินดี้ชอบมากค่ะ ใช้แล้วเนี่ยสดชื่นสบายผิวค่ะ อาบสะอาดแล้วก็ผิวดีขึ้นด้วยนะ love อะใครที่สนใจสบู่โยโล่ by ดร.มนตรีนะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูตามช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยซินดี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย